น่ะ ทำได้ เอาเอาตกตกตก อ้าวอ้าวไอ้เหี้ย โอ้ปืนกระจอกแกะ เนี่ยเนี่ย ว้ายไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอตัวดำ ไอตัวดำ ไอตาดี อ้าว ใครยิงวะ อ้าวไอ้นี่ไอ้สองคนนี้ มาเล่นแมปวิ่งหนีไอผีเร็วๆอ่ะ แมปอะไรกัน แมปนี้ทุกคนเล่นกันหลายคน เริ่มแล้ว ต้องรีบไปต้องรีบไปเพราะไอ้ตัวนั้นมันเริ่มแล้ว อืม